สำรวจด่วนครับบนเส้นลายมือของคุณมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว M ปรากฏขึ้นอยู่หรือไม่ครับถ้ามีดูต่ออีกนิดนึงครับว่ามีปลายด้านใดด้านหนึ่ง ตกล่องนิ้วนะครับ หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นล่องนิ้วชี้นิ้วนางหรือนิ้วกลางนะครับมีหรือไม่ถ้ามีฟังคลิปนี้ด่วนครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ติดตามเนื้อหาของช่องตอนนี้ผมเองก็เปิดรับสมัคร สมาชิกแบบพรีเมียมค่าสมัคร100 บาทคุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108บางซื่อครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันครับในเรื่องของเส้นลายมือที่มีสัญลักษณ์ตัว M ต้องบอกแบบนี้ครับคนที่มีเส้นลายมือสัญลักษณ์ตัว M เนี่ยอาจารย์เล่าไว้ในหลายๆคลิป บอกว่าคุณมีโอกาสนะครับที่จะหาเงินล้านได้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินเป็นล้านผ่านมือ นะครับ ทีนี้เส้นวาสนานะครับของคนที่มีเส้นลายมือเนี่ย นะครับเป็นสัญลักษณ์ตัว M เนี่ยถ้าบนฝ่ามือของคุณเนี่ยมันมีเส้นใดนะครับปลายด้านใดด้านหนึ่งของสัญลักษณ์ตัว M เนี่ย ไปตกล่องนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วกลาง มันจะมีความหมายที่แปรเปลี่ยนไปเลย นะครับถ้าคุณมีสัญลักษณ์ตัว M เนี่ยปรากฏอยู่บอกว่าคุณรวยแน่แต่ในฝ่ามือก็ต้องอย่ามีสัญลักษณ์ เครื่องหมายกากบาท ปรากฏเหมือนกันนะถ้ามีก็ให้ผลไม่ดีนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมายกากบาทปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือ คนที่มีสัญลักษณ์กากบาทเนี่ยเขาเกิดมาใช้กรรมทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับให้ความช่วยเหลือใครแล้วไม่ค่อยได้คืนนะ ซื้อบ้านซื้อรถเป็นชื่อคนอื่นเป็นชื่อพ่อแม่เป็นชื่อพี่น้องเป็นชื่อสามีภรรยาก็ถูกเขายึดไปเลย นะครับเขาเอาไปเลยนะครับเสียหายแม้แต่มรดกเนี่ยนะครับถ้าเราถึงเวลาเขาเรียกไปรับไม่ไปรับ ก็เดือดร้อนนะครับตกเป็นของเขาเลยนะถึงเวลาจะเรียกคืนอะไรเงี้ยยากนะครับ นี่คือคนที่มีสัญลักษณ์กากบาทนะทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่าเส้นลายมือของเราที่มีสัญลักษณ์ตัว M เนี่ยถ้าว่ามีปลายด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยไปตกล่องนิ้วไหมนะครับอย่างเช่นมีปลายด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยไปตกล่องนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับอาจารย์เขียนไว้ที่ปกเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขียนว่าหมดเปลืองหมายถึงว่าเงินทองเนี่ยหามาได้เนี่ยหมดเปลืองนะครับหาได้เป็นล้านหาได้เอ๊ะมันหายไปไหนหมดนะ เขาเรียกว่า หายได้เยอะ จ่ายเยอะใช้หมดบางคนหมดไปกับพ่อแม่พี่น้องหมดไปกับเพื่อนฝูงหมดไปกับคนรัก แก่ตัวสุดท้ายไม่เหลือนะครับก็คือหมดเปลืองไปกับการกินการใช้ นะครับ ต่อมาใครที่มีเส้นด้านใดด้านหนึ่งไปตก ผิดหวังนะหาเงินได้เป็นล้านเหมือนกัน นะผ่อนรถผ่อนบ้านให้เงินพ่อแม่ให้เงินน้องให้เงินสามี หรือไปลงทุนนะ มีเป็นล้านปรากฏว่าเขา ได้ไปสมใจหมาย เฉดหัวเรา ทอดทิ้งเราก็คือมันก็เลยเรียกว่าเส้นตรงนิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยนะอาจารย์เขียนไว้ว่าผิดหวังก็คือปลายด้านใดด้านหนึ่งตกตรงเนี้ย ก็ให้ผลทางเสียใจคือเขาไม่เห็นความดีของเราเงินทองหาไม่ได้หมดเป็นล้านๆนะครับเขาเฉดหัวเราหรือบางคนนี่นะหนักก็คือผ่อนรถผ่อนบ้านเป็นชื่อเขาถึงเวลาเขาเอาไปนะครับเงินทองโอ้ทำมาแทบตายถึงเวลาเขาเอาไปนะครับก็มีความหนักหน่วงคล้ายๆกับคนที่มีกากบาทแต่ใครที่มีทั้งกากบาทมีทั้งเส้นตกล่องอันนี้คือหนัก หนักยิ่งกว่าหนักอีกนะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้นะ ใครที่ตกล่องสุดท้ายก็คือล่อง นิ้ว นางกับนิ้วก้อย ไอ้ตรงร่องเนี้ยถือว่าหนักที่สุดก็คือร่องเสียหาย ต้องระวังเงินทองหาได้เป็นล้านหรือทำเงินได้เป็นล้านแต่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลหรือต้องไปใช้หนี้แทนคนอื่นเขา บางคน ต้องไปรับมรดกหนี้สินนะตัวเองก็คือต้องหาเงินไปใช้หนี้นะ ก็คือว่าง่ายๆว่าเส้นเสียหายเนี่ย นะหามาได้เท่าไหร่ หมด นะหมดเพราะฉะนั้นเอง ตกล่องเนี่ยทั้ง3ล่องเนี่ยไม่ดีสักอันหนึ่งนะครับถ้ามีสัญลักษณ์ตัว M นะใครที่มีสัญลักษณ์ตัว M แล้วไม่ตกล่องอันนี้คือเป็นบุญวาสนาของคุณแล้วถือว่าดีแล้วถ้าไม่ได้มีเครื่องหมายกากบาท ปรากฏบนฝ่ามือด้วยนะ ยิ่งดี นะคราวนี้คนที่มีไม่ว่าจะเป็นกากบาทไม่ว่าจะเป็นเส้นตกล่องเนี่ย คุณต้องพยายามนะครับทำความดีบ่อยๆนะครับไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ นะครับทำเป็นปกติเลย แล้วก็ทำทานนะครับทำทานกับผู้มีศีล บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นวัดที่เขามีการปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำบุญกับเด็กผู้ด้อยโอกาส ถ้าคุณทำตามนี้นะมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่าจะให้ดีอีกวางแผนทางการเงิน เรารู้เลยครับว่าชะตาชีวิตของเราเนี่ยเงินเป็นล้านผ่านมือเราแน่แต่จะเหลือหรือไม่เหลือ อยู่ที่เราบริหารจัดการ เราเป็นวาสนาที่เราช่วยคนอื่นไปแล้วมันจะศูนย์เราทำอะไรผีผามโลภไม่ได้เราต้องรู้อย่างนี้นะชีวิตที่ผ่านมาของเราเราค่อนข้างจะเป็นแบบนี้เรารู้เราให้ใจเขาเขาทำร้ายจิตใจเรา เรารู้ว่าช่วยเขาแล้วเขาถีบหัวเราส่งแน่ เพราะนั้นเองอย่าเล่นบทพระเอกนางเอกชีวิตนี้ที่ผ่านมาของคุณชอบเล่นบทพระเอกนางเอก ช่วยคนมาก็มากเจ็บก็ไม่จำเพราะฉะนั้นเองอาจารย์ก็แนะนำนะครับว่า ช่วยแต่พอดีนะครับแล้วก็บุญทานก็ทำไปนะครับแล้วก็เช็คฮวงจุ้ยหน่อยนะครับว่าหน้าบ้านหน้าประตูของเราเนี่ย มันตรงกับท่อไหมหรือ หน้าบ้านของเราเนี่ย มันมองเข้ามาแล้วมันตรงกับประตูห้องน้ำไหมมันมองเห็นห้องน้ำไหมนะมองเห็นห้องน้ำไหมหรือว่าชักโครกของเราเนี่ยมันหันออกหน้าบ้านไหม ถ้าเป็นตามนี้ก็คือเงินทองหาได้เนี่ยมันเก็บไม่อยู่หมด นะครับมันเก็บไม่อยู่หมด ก็จะแนะนำว่าให้ปลูกต้นไม้นะครับถ้าเกิดว่าหน้าบ้านมันตรงกับท่อน้ำก็ให้ปลูกต้นไม้ซ้ายขวา แต่ถ้าเกิดว่าในห้องน้ำเนี่ย ไอ้หน้าประตูห้องน้ำเนี่ยมันตรงกับหน้าบ้านเนี่ยหาฉากมากั้น ทำตามนี้นะครับ นะ ค่อยๆแก้ไปค่อยๆปรับไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีเอง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสมัครเป็นสมาชิก รายเดือนของอาจารย์ก็ได้หรือเวลาที่อาจารย์อัพคลิปนะครับคุณ อาจารย์จะประกาศล่วงหน้านะครับว่าอาจารย์จะอัพคลิป 5 โมงเย็นนะ 6 โมงเย็นนะ ทุ่มหนึ่งนะ คุณสามารถที่จะมาเปย์สติกเกอร์เปย์ของขวัญให้อาจารย์ได้เช่นกันถือเป็นกำลังใจหรือใครอยากจะสักยันต์สักลายมือก็ยินดีต้อนรับนะครับก็ติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้าเอาละสุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จรวยๆให้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ